อ้าย ละหมาดหรือยัง ยังไม่ละหมาดใช่ไหม ไปละหมาดก่อน เดี๋ยว TikTok มาเล่นใหม่ก็ได้
YouTube เว้ย yes แม่ เอาละกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม FrameKing วันนี้เรามาอยู่ในเกม ไม่รู้ว่าชื่อเกมอะไรนะ แต่ผมลองโหลดมาเล่นดู เป็นเกมแนวหัวขโมยทุกคน มาเล่นกันเลย อะไร ให้เรา มันตอนนี้มันสอนเราเล่นนะ เดินเข้าไปอย่างนี้เลย เก็บอะไรที่มันสว่างสว่าง เก็บไปเก็บ ของอะไรเป็นสีนี้วะ ไปเก็บของไปเรื่อยๆเฮ้ย เจอพี่โตอยู่ข้างใน เจอใจเกเรข้างใน โอ้ ฮัลโหล เฮ้ย มีของ เก็บไปก่อน วันนี้คงไม่มีเสียงไก่เข้ามานะ เปิดประตู ไป วิ่งวิ่งตานตานโอเค What the fuck เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ยินได้ยินมันได้ยินมันได้ยิน โอ้คุณยาย อะไรคือแบบวิ่งแล้วเห็นแล้วเหรอ เออ ช่างแม่มึงไม่ต้องพูด เอ้า เอออะไรวะ โอ้ทำไมมันได้ยินอะไรบางอย่างใช่ไหม ยังไงวะ คือต้องทำยังไงเอ่ย ไงวะ โอ้ ไอ้โดนอีกแล้ว เอา ไปออกไปดิออกไปดิออกไปดิ เออ อะไรคืออะไร เดี๋ยวชิวๆแล้วโดนตำรวจจับนี่เหรอ โดนจับชัวร์ๆหายตัว รถเป็นก็เข้ามาไอ้วิน กลายเป็นเค้ก เรียบร้อยกูเข้าไปในไหนเนี่ยงานแต่งงาน โดนจับ อันนี้น่าจะเป็นพิธีกรป่ะวะเออไม่แน่ใจ โอ้อันนี้ เหมือนเราต้องชดใช้เขานะที่เราทำงานเขาพัง ไม่ต้องพูดไป เฮ้ย เราต้องห้ามวิ่งต้องย่องเว้ย ปึ๊บ วิ่งวิ่งวิ่ง เราจะไปข้างหน้ายังไงวะ เฮ้ยตรงนี้ อุ้ยดิปลา ดิปลา ไปออกไปข้างนอก โอเค นี่ดิอูสามดาวครับ ไปดันต่อไป ไปไหมเอาไหมเอาไหม ไปเล่นต่อไม่ต้องอ่าน โอ้โห จะไปสิ เก็บเก็บเก็บ มีพ่อครัวอยู่อะ ทำไงดีวะ เฮ้ย เอ้าหยิบได้เลย ค่อยๆเดิน ไป ไม่ต้องพูดครับโอเค ไง ไอ้รูปตำรวจนี่คือเราต้องห้ามให้มันเห็นใช่ไหม โอเคเข้าใจแล้ว ด่านต่อไปนะ ไม่ต้องพูดครับ ล็อกด้วย ครั้งนี้มีล็อกทุกคน มีหมา What the fuck ว้าวมีหมาด้วย เฮ้ยออย อ๋อโอเค โอเคติดใช่ไหมติดใช่ไหม เราได้กุญแจละ หมาไปเลย เชือกกระสัน ไปสิ เออไข ไปเก็บของเก็บของ พ่อครัวอีกแล้ว รู้สึกเสียงเบา เออนี่ โอ้มาขโมยซุปเนี่ยนะ
Chakavarima.
มาเพื่อมาขโมยแค่ซุปเพื่ออะไร เพื่อ ไป ไปโอเคผ่าน มาด่านต่อไปเลย
Monstery Takir.
ไม่ต้องฟังมันพูดนะโอเค เข้าไม่ได้ นี่มีของให้ขโมย อะไรอะ เอ้าอะไรเข้าไม่ได้อยู่ดี อ๋อนี่ ตั้งเข้าไป เราเดินไปก่อนนะ โอเค เอ้า แต่คนนี้เหมือนจะเป็นตำรวจ โอเคเปิดแล้ว รถก็มาเสียงเข้า อะไรไวไฟ
Snaggeroo.
ไปวิ่งวิ่ง ปั๊บโอเค3ดาว ไปครับด่านต่อไป อะไรนี่ มีของให้ซื้อด้วยอันนี้คืออะไร ซื้ออย่างอัน เออซื้อแค่นี้พอ ไป มาที่ไหนอีกแล้ว เดินไปอย่างมั่นใจ โอ้คนแก่ เฮ้ยหายตัว หายตัวว่ะ เฮ้ย ยาโคตรเทพ อะไรตั้งค่าเลย เฮ้ย กินไหมน่ะ อย่าบอกนะมึงกินในเวน ใครมันจะไปกินของตกวะ เอาประตูดีกว่าเฮ้ยอะไรมาทางนี้ห้องน้ำอยู่ไหนก็ไม่รู้
Chakavarima.
อ้าว โดนเห็นแล้วครับโดนเห็นแล้ว
Doogie Wowsy.
โดนเห็นแล้วโอ้ตายห่ากู ไปไปไป จังหวะนี้งง จังหวะนี้งง ไปแล้วฮาฟู โอ้ ได้เกงใน ไป โดนเห็นแล้วเรียบร้อย ออกไป โอ้ ไม่ได้สามดาว โอ้ จบละ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาหาเกมเล่นใหม่นะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย